สวัสดีครับ พบกับลูกกูดอีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
บางทีสาวๆอาจจะชอบคนที่มีเสน่ห์มากกว่าที่ความหล่อก็ได้นะครับ มาเรียนรู้วิธีเพิ่มเติมเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองดีกว่าครับ เป็นผู้ชายยังไงก็ต้องชอบการแข่งขัน ใครๆก็อยากเป็นผู้ชนะ แต่ทว่าแข่งอะไรก็แข่งได้ แต่จะให้แข่งเรื่องความหล่อคงแข่งกันไม่ได้จริงๆ แล้วพวกที่ไม่หล่อเท่าไหร่จะทำยังไงดีล่ะครับ แต่เชื่อเถอะ พวกเราทุกคนนั้นเสน่ห์ในตัวเองที่หลบซ่อนอยู่ เพราะความหล่ออาจจะแพ้กับเสน่ห์เท่ๆ เพราะคนเราคงไม่ได้มีดีแค่ด้านเดียว หรือเรื่องเดียวหรอกครับ ความยากมันก็อยู่ตรงที่เราจะเอามันออกมาใช้ได้หรือยัง และจะเอามาใช้อย่างไงล่ะ วันนี้เราจะพาหนุ่มๆมาเรียนรู้กับหลักสูตร สูตรเด็ดทั้งห้าสูตร เน้นๆกันเลยครับ ที่คัดเลือกมาให้เป็นอย่างดี กับวิธีการสร้างเสริมเสน่ห์ให้ตัวคุณได้ออกมามากที่สุด ซึ่งแน่นอนว่ามันคงไม่ยากเกินความสามารถเราแน่ๆครับ ห้า เปลี่ยนความคิด ตัดคำว่าไม่ออกไปให้หมด เรื่องแรกที่หนุ่มๆจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยก็คือ ทัศนคติ การมองโลกของคุณ บางคนมองโลกในแง่บวก แต่บางคนก็มองโลกในแง่ลบมากเกินไป จนคิดไปเองว่าตัวเองนั้นไม่หล่อ ไม่เก่ง ไม่ดีพอ หรือสำหรับคนอื่นเขา ความคิดแย่ๆพวกนี้ เลิกคิดและลืมมันไปได้เลยครับ คุณต้องหันกลับมารักตัวเองให้มากๆ ใส่ใจตัวเอง และที่สำคัญอย่างมาก อย่ามองว่าตัวเองนั้นไร้ค่า หากคุณสามารถเปลี่ยนทัศนคติเหล่านี้ได้ มันก็เหมือนได้พังทลายกำแพงด้านแรก ที่กังวลได้สำเร็จครับ สี่ ฟิตร่างกายให้แข็งแรง ดูมีสุขภาพดี ถึงหน้าตาไม่หล่อ ธรรมดาธรรมดา แต่ก็ไม่ต้องไปแคร์ใครหรอกครับ เสน่ห์ที่มากกว่านั้น ไม่ได้มีเพียงด้านเดียว เรื่องของสุขภาพร่างกายก็เช่นกัน ผู้ชายอย่างเรา ต้องรู้จักที่จะออกกำลังกาย เพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี และการดูแลรักษาหุ่นให้ฟิตเฟิร์ม มันก็สำคัญมากๆครับ มันสามารถช่วยสร้างรูปลักษณ์และรูปร่างที่ดีให้กับตัวเองได้ มันเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเอง เวลาเลือกใส่เสื้อผ้าที่เข้ารูปนิดๆ ก็จะช่วยให้ดูมาดแมนมากขึ้น บางคนไม่หล่อ แถมยังตัวเล็ก แต่ถ้าหุ่นดีก็เป็นเสน่ห์ที่น่ามองได้อีกด้วยนะครับ สาม รู้จักการแต่งตัว แมทเสื้อผ้าให้เป็น บางคนหน้าตาดี คุยเก่ง สุขุม ดูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แต่มาตกม้าตายตรงที่การแต่งตัวไม่เป็น แต่งตัวไม่เข้ารูป ไม่เข้ากับรูปร่าง และรวมถึงแต่งตัวผิดกาลเทศะ เรื่องของการแต่งตัวจริงๆแล้ว ก็ต้องมีเทคนิคกันนิดหน่อย เริ่มตั้งแต่การเลือกโทนสีเสื้อผ้า เนื้อผ้า และการแมทระหว่างเสื้อผ้ากับกางเกง ให้เป็นให้เข้ากัน ส่วนเรื่องของรูปร่าง ที่ต้องดูกันเป็นรายบุคคลไป ถ้าคุณเป็นคนหนุ่มรูปร่างเล็ก ตัวไม่สูง การใส่เสื้อลายทางและกางเกงขาสั้น ก็จะช่วยให้ดูตัวสูงขึ้นเป็นต้น แต่ก็อย่าลืมไอเทมอื่นๆ เช่น แว่นตากันแดด แหวน นาฬิกา และกระเป๋าเงิน ก็จะวางใจไม่ได้เด็ดขาดนะครับ สอง สร้างความมั่นใจก่อนนัดเดทสาวเสมอ เรื่องง่ายๆที่ผู้ชายมองผ่าน กับการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับสาวสักคน หลายคนคิดว่าแค่แต่งตัวดี พูดเก่ง และรวย ผู้หญิงเขาก็รักเราแล้ว แต่เหนือสิ่งอื่นใดกับการสร้างความสำคัญ ประทับใจแรกให้กับผู้หญิงของคุณ ก็สำคัญเช่นกันครับ การแต่งตัวให้พร้อมที่จะไปเจอกับเธอ ที่ทุกคนจะต้องเตรียมเลยก็คือ อรรถรสของการสนทนาระหว่างกัน การสังเกตเป็นสิ่งที่ดี เป็นทั้งผู้เล่าและผู้ฟัง คอยฟังว่าเธอชอบอะไร สนใจสิ่งไหน รวมถึงรสนิยมที่ตรงกันหรือไม่ สร้างเสียงหัวเราะบ้าง เข้าโหมดจริงจังบ้าง ผสมผสานกันไป ไม่ใช่มัวแต่จะคุยเรื่องของตัวเองไปซะทั้งหมด พยายามสร้างความประทับใจในเดทแรกให้มากที่สุดนะครับ หนึ่ง เรื่องบนเตียง อย่าปล่อยให้จืดชืด ไม่คิดไม่ฝันละสิ ว่าผู้หญิงเขาจะมองเรื่องดีหรือเปล่า อีกเหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน เดินต่อไปไม่ได้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องบนเตียง ที่จืดชืด ไร้รสชาติของชีวิต หนุ่มๆอย่างเรา ต้องเป็นฝ่ายรุกที่มีความเร่าร้อนพอสมควร จะสังเกตง่ายๆว่า เมื่อคุณอายุมากขึ้น เรื่องพวกนี้มันอาจจะดูไกลตัว และจริงๆมันใกล้ตัวมากๆ เพราะมันเป็นพื้นฐานของความต้องการไปแล้ว เพราะแบบนี้คุณจึงต้องมีการทำการบ้านพอสมควร ปัจจุบันก็มีซีดี หนังอย่างว่าออกมาให้ศึกษากันมากมาย ก็ควรที่จะจดจำและนำไปใช้บ้าง เพื่อสร้างสรรค์ให้ความรักของคุณดูสวยงาม ถ้ามองดีๆ เสน่ห์จริงๆ มันอยู่ที่ใจซะมากกว่า มันต้องเริ่มรู้สึกมาจากภายใน แล้วค่อยๆปล่อยมันออกมาสู่ภายนอก การสร้างเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดครับ บางคนแค่ยิ้มยิ้ม สาวๆก็ใจละลายแล้ว เพราะแบบนี้มันต้องเริ่มจากตัวเราเองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ลูกกูดนำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใด มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุย และแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอในครั้งนี้ คลิปต่อไปทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆ กับทางเรา